ให้ขา
เล็ง เล็งก่อน
พอพอ ว้ายไกลกว่าเก่า พอละ
ไม่มีแรงเครื่องไม่มีแรง
ไกลกว่าเก่าไม่
ใช่ครับ อืม
ได้เนี่ยนะกาฟิวอะกาฟิว
ครับ โห
ตุ๊กตาดีกว่าที่บิ๊กซีบางบอน
เออ โหคีบมันจะยากอยู่
ไม่เห็นได้เลย
โหเล่นของ
หนูอย่าเพิ่งกดนะหนูเล็งก่อน
ไม่เอียกเอียกเอียกเออ ดูฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนั้นเป็นไงฝั่งนี้พอแล้ว ฝั่งนี้เป็นไงโอเค อุ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่เหวี่ยงมา เออไปะ